ตัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังของเรานะคะ พาท่านผู้ชมมาย้อนรอยแล้วก็เล่าเรื่องหลายเรื่องเกี่ยวกับงานพุทธศิลป์ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วทางรายการของเราพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมจุดกำเนิด แล้วก็จุดเริ่มต้นของศาสนาพุทธที่ยิ่งใหญ่ ไปเยี่ยมชมถ้ำอาจันตาอาโลล่าที่เป็นจุดกำเนิดแหล่งกำเนิดของงานพุทธศิลป์มาจากความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน วันนี้เราพาท่านผู้ชมย้อนกลับมาที่เมืองไทยนะคะ เราอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทอง อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี เรามาเยี่ยมชมงานนิทรรศการพิเศษนะคะ โดยความร่วมมือระหว่างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองเนี่ยค่ะในจังหวัดสุพรรณบุรีกับคณะมัณฑนศิลป์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ โดยการเล่าเรื่องในอดีต โดยใช้เทคโนโลยีในสมัยปัจจุบัน เพื่อจะ ปิดรอยต่อลดช่องว่างระหว่างอดีตและปัจจุบันผ่านงานเล่าเรื่องที่สำคัญนะคะ จากผลงานของท่านอาจารย์อาทิเทพแจ๊ดนาราวนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะอยากให้อาจารย์เล่าย้อนเท้าความว่าก่อนที่จะเกิดการจัดนิทรรศการดีๆ แบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นความภูมิใจไปด้วยของความเป็นคนพุทธแล้วก็คนไทยคนหนึ่ง ว่ามีแรงผลักดันยังไง แล้วเกิดไอเดียแล้วก็ทำงานยังไงถึงได้ เกิดความสำเร็จในวันนี้ขึ้น
ตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ย ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ พูดได้ง่ายๆว่าเข้าพิพิธภัณฑ์ค่อนข้างน้อยนะครับนั่นสมัยเด็กๆประเด็นสำคัญก็คือว่าเมื่อเข้ามาเนี่ยก็คือจะมีคุณครูพามานะครับแล้วก็ พามาก็มาจดๆแล้วก็ทำรายงานนะครับอันนั้นก็คือแค่นั้นจบส่งการบ้านครูแต่ว่า ไม่ได้เข้าใจถึงตัวเนื้อหานะครับศิลปะวัตถุโบราณวัตถุ อย่างลึกซึ้งนะครับเพราะเราเป็นเด็ก ครูให้มาเราก็มานะครับแล้วผมก็จำได้ว่านั่นน่าจะเป็น ไม่บ่อยเลยที่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สืบเนื่องมาจากผมได้มีโอกาสนะครับศึกษา ระดับปริญญาเอกคณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากร นะครับแล้วก็ ต้องเสนอหัวข้อทีสิสนะครับที่เราสนใจ นะครับว่าเราอยากจะทำอะไรก็คือมีโจทย์แล้วล่ะผมสนใจเรื่องของพิพิธภัณฑ์เรื่องของการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ประกอบกับเนี่ยตัวผมเองเนี่ยเป็น ดีไซเนอร์เป็นนักออกแบบนะครับนักออกแบบ สื่อสารไม่ว่าจะเป็น graphic designer นักออกแบบสื่อสมัยใหม่ที่เราเรียกกันว่า Interactive Media Design
ค่ะ
นะครับ ผมก็เลยคิดว่าการที่เราจะ เข้าใจตัวเนื้อหาในพิพิธภัณฑ์ได้เนี่ยที่จะเชื่อมโยงระหว่างนะครับ วัตถุโบราณกับผู้ชมเนี่ยถ้าผมได้มีโอกาสนำเอาเทคโนโลยีนะครับกับ โบราณวัตถุ นะครับเข้ามาใช้ร่วมกันแล้วสามารถลดช่องว่างนะครับทำให้ผู้ชมหรือว่าเยาวชนหรือ คนทั่วไปเนี่ยหันกลับมา มีความเข้าใจกับตัว วัตถุโบราณมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ความหมายประวัติศาสตร์ความเป็นตัวตนของเรา สืบเนื่องจากตรงนั้นนะครับโครงการย้อนมาเล่าเนี่ยจะมาเกิดก็คือช่วง 3 ปีหลังจากที่ผมจะหาแนวทางหรือหารูปแบบของการที่จะแก้ปัญหาว่าโอเคการใช้นำเอาเทคโนโลยีกับ พิพิธภัณฑ์เนี่ยมาเจอกันนะครับวัตถุโบราณมาเจอกัน
ค่ะ
จะต้องใช้รูปแบบอะไรก็เกิดแนวความคิดว่า เราจะย้อนกลับไปให้ความสำคัญเหมือนกับย้อนกลับไปให้ความสำคัญกับอดีตซึ่งอดีตนั้นเนี่ยมันถูกเขาเรียกว่าถูกซ่อนเอาไว้กับวัตถุโบราณ
อืม
นะครับศิลปะวัตถุไม่ว่าจะเป็นพุทธศิลป์นะครับซึ่งมีเรื่องราวมากมายเลย
เทคโนโลยีที่อาจารย์นำมาใช้ในการจัดนิทรรศการครั้งนี้ค่ะเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวในอดีตที่อาจารย์บอกว่าชอบคำว่าเราลดช่องว่างและเชื่อมต่อระหว่างอดีตมาสู่ปัจจุบันโดยการเล่าเรื่องโดยที่ทำให้เรื่องต่างๆที่ดูเหมือนว่ามันเข้าใจยากเข้าใจง่ายขึ้นเข้าถึงง่ายขึ้น
ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีที่มันมีอยู่ใน ที่เราได้เห็นกันอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันมีมากมาย
อืม
มันมีทั้ง ไฮเทคโนโลยีที่จะนำเอาเข้ามาใช้ได้หรือเทคโนโลยีที่มันธรรมดาธรรมดานะครับ
อืมใช่ค่ะ
จากแนวความคิดของผมเนี่ย ผมให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องรอง
อืมค่ะ
นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของเนื้อหานะครับเรื่องของเนื้อหาของตัววัตถุโบราณ
ค่ะ อืม
ว่าเนื้อหานั้นเนี่ยทำยังไงถึงจะสามารถ สื่อออกมานะครับสื่อออกมาให้ผู้ชมเนี่ยรับรู้ได้นะครับ
อืม
กระบวนการก็คือว่าใช้เทคโนโลยีเข้าไปเสริมนะครับเพื่อเชื่อมต่อช่องว่างตรงที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีที่ผมนำเข้ามาใช้เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่สามารถ
ค่ะ
อยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคน
อื ม
ไม่ว่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์จะสังเกตได้ว่านะครับเวลาแม้ในชีวิตประจำวันเราจะเดินเข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
นะครับเราก็จะเห็นแล้วเทคโนโลยีที่มันเราจะต้องเจอกับมันเปิดประตูให้เรานะครับ
เออประตูเปิดค่ะมีเสียง
ใช่นะครับเซ็นเซอร์ที่ใช้อยู่ในห้องนี้นะครับในเทศกาลย้อนมาเล่าเนี่ย มีอยู่หลายจุดเลยแทบจะทุกจุดก็เป็นระบบเซ็นเซอร์
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นระบบพื้นฐานเป็นเหมือนตัว control
เวลาเราเดินผ่าน
พฤติกรรมของผู้ชมว่าโอเคเมื่อคุณเข้ามาใกล้โบราณวัตถุนะครับหรือคุณสัมผัสกับโบราณวัตถุเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาเพื่อ สั่งคำสั่งไปที่ตัวเนื้อหาที่เราต้องการจะให้ผู้ชมรับรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นโซนที่อยู่ด้านหลังเรานะครับผู้ชมเนี่ยเข้าไปนั่งนะครับที่พรมนะครับผืนเล็กๆนะครับด้านหลังเรานะครับตัวเซ็นเซอร์ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวสั่ง
อืม
ให้ภาพเคลื่อนไหวนะครับฉายขึ้นไป
อ๋อ
อันนี้เป็นตัวอย่างว่าเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าเป็นเทคโนโลยีพื้นฐาน
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญเนี่ยที่ผมบอกว่าย้อนกลับไปว่าคือเนื้อหา
อืม
และก็วิธีการนำเสนอให้คนเข้าใจสิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องคำนึงถึงว่าอย่าให้เทคโนโลยีมา
ค่ะ
มีผลหรือว่ามามีบทบาทจนดึงความสำคัญของตัววัตถุโบราณออกไป นะครับอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจหรือเป็นหลักการของการเลือกใช้เทคโนโลยี
เมื่อนำมาผสมผสานใช้ด้วยกันแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดการเรียนรู้หรือการอ่านข้อมูล เกี่ยวกับวัตถุโบราณชิ้นนั้นเนี่ยมันสร้างบรรยากาศสร้างอะไรอย่างนั้น
ความคาดหวังนะครับของผมเนี่ยในการที่นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ย อันแรกเลยที่ผมคาดหวังก็คือว่าผู้ชมเนี่ยจะเกิดการรับรู้ความหมายของตัววัตถุโบราณชิ้นนั้นๆมากขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะว่าการจัดแสดง ในลักษณะของการ ตั้งโชว์ตัววัตถุโบราณเนี่ยแน่นอนนะครับ รายละเอียดหรือข้อมูลเนี่ย ไม่น่าจะมีเพียงพอสำหรับผู้สนใจ วัตถุโบราณเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอธิบายตัวของเขาเองได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรานำเอามีเดียตรงนี้หรือสื่อเทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาช่วยเนี่ย มันจะทำให้สามารถสื่อสาร information หรือข้อมูลไปยังผู้ชมได้มากขึ้น
จริงๆทุกวันนี้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรานะคะโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่โตแล้วเรามองกลับไปหาเด็กๆเรามีความห่วงใยแล้วก็บ่นกันอยู่เสมอค่ะว่าทำไมเด็กถึงไม่สนใจประวัติศาสตร์ไม่สนใจรากเหง้าของตัวเองแล้วในอนาคตวัฒนธรรมอันดีงามแบบวัฒนธรรมอันงดงามของประเทศไทยเนี่ยค่ะซึ่งมีความงดงามเหลือเกินจริงๆเนี่ยจะสูญหายไปไหมกับการที่เทคโนโลยีเข้ามาอยู่ในชีวิตทดแทนวิถีชีวิตเดิมๆที่เปลี่ยนไปเป็นอย่างยิ่งเปลี่ยนไปอย่างน่าตกใจซึ่งมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสียนะคะท่านอาจารย์อดิเทพเนี่ยก็พยายามจะเชื่อมโยงเรื่องเหล่านี้ค่ะแล้วมีความคาดหวังหรือว่ามีเจตนารมณ์ที่จะปิดช่องว่างระหว่างอดีตและปัจจุบันซึ่งแทนที่จะให้เทคโนโลยีเป็นเรื่องที่เราต้องเป็นกังวลห่วงเนี่ยนะคะนำเทคโนโลยีมาใช้ในทางบวก มาเชื่อมโยงทุกอย่างให้เดินหน้าไปด้วยกันอย่างลงตัวนะคะวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมดิฉันกับอาจารย์อดิเทพต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ ชีวิต